แชมพูบาร์คืออะไร คือแชมพูสระผมที่เป็นก้อนหรือไม่ แล้วมันสระได้จริงๆหรือเปล่า และมีวิธีทำกันอย่างไร เดี๋ยว Krusu มาเฉลยให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ Krusu นะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูมีเพจ รับสร้างแบรนด์สบู่ผลิตสบู่ by Krusu นะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่อง shampoo bar นะคะ shampoo bar คืออะไร มันเป็นไปได้ไหมที่สบู่เป็นก้อนๆเนี่ยเรามาสระผม เราคุยถึงอดีตก่อนเลยนะคะ สมัยก่อนเรายังไม่มีแชมพูเหลวกันนะคะ เราจะใช้แชมพูที่เป็นผงๆ สมัยครูเด็กๆก็มียี่ห้อแฟซ่า เป็นซองนะคะ เป็นผงๆเหมือนผงซักฟอก หยดน้ำใส่แล้วก็มาขยี้กับผม หรือบางทีตอนเราเลี้ยงเด็กอ่อน สมัยก่อนเราจะใช้สบู่คัดสรร สบู่จอร์นสัน เอามาสระผมเด็กอ่อน เห็นไหมคะ แชมพูก็สระผมได้ เพียงแต่ว่าในเด็กอ่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้คิดเรื่องต่างๆ เช่นกำจัดรังแค ผมนุ่มลื่นหรืออะไรไหม ขอให้ทำความสะอาดคราบไขที่บนหัวเด็กก็ได้ แต่พอเราโตขึ้น เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษขึ้น มีฝุ่น มีละออง มีคราบไขมัน มีการใช้น้ำมันสระผม ตัวนั้นตัวนี้ ผมก็เริ่มจะมีอะไรมากขึ้น แชมพูอย่างเดียวเอาเขาไม่อยู่ เราก็เลยเกิดมีการทำแชมพูต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับสภาพเส้นผมขึ้นนะคะ ทีนี้แชมพูบาร์ต่างกับสบู่ก้อนอย่างไร สบู่ก้อนเนี่ยเป็นสบู่ธรรมชาติใช่ไหมคะ เราจะตั้งค่าให้น้ำมันเหลือ พอน้ำมันเหลือเนี่ยเมื่อเรานำมาสระผมเนี่ยผมเราก็จะหนึบหนึบเหนียว แล้วความที่เขาทำความสะอาดได้ดี เวลาสางไปเนี่ยจะติดผมหนึบๆเลยอะค่ะ มันไม่ถูกฟีลลิ่งของเรานะคะ เราก็มีการนำสารต่างๆที่ทำสบู่เนี่ยมาทำเป็นแชมพูกัน โดยต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะ แชมพูก้อนเราต้องมีตัวทำความสะอาด และเราต้องการให้เป็นก้อน เราก็ต้องมีตัวช่วย เราเรียกว่า emulsifier แบบเป็นผงๆนะคะ ทำให้น้ำมันต่างๆที่เราใส่หรือส่วนประกอบต่างๆที่เราใส่เนี่ย เข้ากันได้ดีแล้วก็เราต้องแข็ง และทีนี้เราจะใส่สารประกอบอะไรบ้าง เช่นเราอาจจะใส่โปรวิตามิน B5 เพื่อช่วยในเรื่องเส้นผม เราใส่พวกควอตที่เป็นสารประจุบวก เพื่อทำให้ผมนุ่มลื่น เวลาเราสางแชมพูเข้าไปเนี่ยค่ะ ไม่ติดผมใช่ไหมคะ แล้วก็มีการใส่น้ำมันช่วยบำรุงเส้นผม มีการใส่สมุนไพรที่เราสกัดได้ เช่นขิงถ้าลดผมร่วงนะคะ เราอาจจะใส่พวกอัญชัน บอระเพ็ด ขิง ประคำดีควาย สมุนไพรต่างๆที่เราชอบนะคะ เราก็ดูว่าในส่วนประกอบเรามีอะไร ในวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูจะทำ แชมพูบาร์ จากกรดอะมิโน นะคะ แค่นี้ในส่วนประกอบของสบู่อะมิโนเราเนี่ย เราจะมีการใช้พอพลีนไกลคอล ครูก็จะเอาพวกขิง ผิวมะกรูด บอระเพ็ด สกัดไว้ในพอพลีนไกลคอล เพื่อนำมาใช้ในสูตรนะคะ แชมพูบาร์มีหลายสูตรอยู่ที่ว่าเราจะทำสูตรไหน และใช้ตัวขึ้นเนื้ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ part แรก มีส่วนประกอบดังนี้ ตัวแรก SCI ตัวที่2 Cocoyl Glutamic Acid ตัวต่อไปกันเสียเชียวกาดอัลต้า ตัวต่อไป วิตามิน B5 ตัวต่อไป Aqua Cot SD ตัวต่อไปนะคะ B-Tag ต่อไปเป็นของเหลวนะคะ ตัวแรกโกโก้บีเทน ตัวต่อไปไดโซเดียมคูคูอิลกลูตาเมต ตัวต่อไปกลีเซอรีน ตัวต่อไป PG RB Stearic acid Stearyl alcohol Cetyl alcohol Cetearyl alcohol Cocoa butter และ apricot oil Part C TEA Part D น้ำหอมในที่นี้เราใช้ Essential Oil นะคะ ใน Part A เททุกอย่างรวมกันเลยในบีกเกอร์ใหญ่นะคะ เราเทของแห้งก่อนค่ะ แล้วตามด้วยของเหลว เมื่อครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำไปตั้งไฟค่ะ เราตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางๆก็พอค่ะ หรือจะ ใช้วอเตอร์บาธก็ได้นะคะ ระหว่างรอ part A หลอมละลายนะคะ เราเตรียม part B เลยค่ะ เทรวมกันเลยนะคะ เมื่อเห็น part A เริ่มอ่อนตัวลงนะคะ เราเอา part B ตั้งไฟเหมือนกันค่ะ ทั้ง part A part B เริ่มละลายหมดแล้ว เรามาผสมกันข้างนอกเลยนะคะ โดยเท part B ลง A เพราะว่า part B มีปริมาณน้อยกว่า คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคนเขาสักครู่นะคะ เขาจะเริ่มแข็งขึ้น เราตั้งเตาใหม่ค่ะ เพื่อจะคนส่วนผสมให้เข้ากันมากที่สุด เมื่อเห็นเนื้อเขาเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่พาสซีหรือ TEA ลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราใส่น้ำหอมหรือ Essential Oil ลงไปคนเลยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเทลงโมค่ะ เทลงโมเลยนะคะ กระแทกโมหน่อยนะคะ ให้เขาแน่นๆ เรารอให้เย็นแล้วเอาออกจากโมนะคะ เมื่อ แชมพูบาร์แข็งแล้วเราแกะออกจากโมได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ของครูก็มีตัวขึ้นเนื้อธรรมดาพวกซีทิลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ครูสกัดขิงอยู่ใน PG ครูมีน้ำมันแอปริคอตใส่เข้าไป แล้วก็ตัวบำรุงผิว cocoa butter บำรุงผมช่วยให้รากผมสะอาดแข็งแรง เราก็ใส่ตัว surfactant ที่เป็นผงเข้าไป ใส่ตัวที่อ่อนโยน ใส่ตัวที่เป็นประจุบวกสำหรับแชมพูเช่น B-Tech Aquacort SD ลองไปทำกันดู ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ ตอนนี้ครูกำลังมีกลุ่มใหม่ คือกลุ่มสบู่ Amino Advance ในกลุ่มนี้นะคะ ครูก็จะมีสอนทำสบู่ก้อน สบู่เหลว และที่สำคัญครูมีสอนทำสบู่เจลลี่ สบู่ snail แล้วก็มีแชมพูบาร์ เข้าไปเรียนรู้กันได้นะคะ โดยเข้าไปที่กลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือทักถามไปที่เพจ โรงงานผลิตสบู่ รับสร้างแบรนด์สบู่ by ครูสุ หรือ แอดทักครูเข้าไปในไลน์แอด ครูสุ KRUSU นะคะ มี A ในวงกลม พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ